มาแล้วเด้อพี่น้อง ท่วงทำนองเพลงบ้านเฮา เสียงพิณลอยมาส่งข่าวเสียงแคนหา มาแล้วเด้อพี่น้อง ท่วงทำนองเพลงบ้าน
คุณศาสตร์ด้านนี้ด้วยคุณศาสตร์
เพลงรู้ไหม เพื่อนๆรอขึ้นเวทีแสดงโปงลางด้วยกันกับเพลงจะแย่อยู่แล้วนะ ดูนะเพลง
เอาเลย
เพลงจ๋าพวกเราคิดถึงเพลงนะ รอเพลงกลับมาไม่ไหวแล้วหายป่วยเร็วๆนะ
อ้าวและนอกจากนั้นนะจ๊ะวันนี้เนี่ยนะอาจารย์บอกให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะแดนกันให้เอ้ยเสริมกันให้กระจายเลยนะจ๊ะเพื่อเพลงเลย
นี่พวกเราอ่ะจะขึ้นเวทีแล้วนะสุดท้ายนี้พวกเราอยากจะบอกเพลงว่าพร้อมไหม 1 2 3
รักนะจุ๊บจุ๊บ มา ตายเบียดกันใหญ่แล้วนี่ตายแล้วนี่เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปโชว์แล้วนะพวกเราเตรียมตัวนะเตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะเต็มที่เลยนะ รถไปกันได้แล้วนะจ๊ะไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน ไปไปไปพวกเราไปไปไปแล้วไปเร็วเร็วเร็ว
คุณศาสตร์ครับ เดี๋ยวผมค่อยตามเอากล้องไปให้นะครับ ผมขอบอกอะไรเพลงสักหน่อยได้ไหมครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ เพลงจ๋า เพลงจำได้ไหม ว่าเราไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนของเพลง แต่ตอนนี้เราไม่คิดแบบนั้นแล้วนะ ตอนนี้เราอยากเป็นแค่เพื่อนของเพลงตลอดไป แต่ เราไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกับ ยิ้มดิยิ้มยิ้มไป กับเธอคนนี้อีกแล้ว นี่อ่ะเพลงดูนะเพื่อนเพลง ยิ้มนี่ยิ้มสิจ้ายิ้มยิ้มยิ้ม ปายิ้ม ปิดก็ได้
ปลา อาจจะอยากเป็นแค่เพื่อนกับวีก็ได้นะ มาขี้ตุ
เดี๋ยว อุ๊ย ขอโทษ ไม่หรอกมั้ง ปลาเคย เรียกวีว่าแฟนไม่ใช่เหรอใครกันแน่ที่ขี้ตู่ อย่าลืมดิ ปลาจ๋า ปลารู้ไหม วันนี้ปลาสวยจัง
ปลาล่ะ
ก็ ปลาจรีไง ทำไมเล่า บ้าอะไร ปลา ปลา
และก็มาถึงเพลงสุดท้ายของวงศิลป์อีสาน เพลงนี้เราขอมอบให้กับ หัวหน้าวง ศิลป์อีสาน เราขอมอบกำลังใจ ความรัก ให้กับหัวหน้าวงของเรา เรารอวันที่เธอจะกลับมา โดยพวกเรา จะมอบรักมอบแรงเป็นกำลังใจให้กับเธอ ขอเชิญฟังเพลงเติมฮักเติมแหงครับ สำบายดีบ่ บ่ได้พอกันเดิน หายเจ็บหายจน ทุกคนเป็นจังใด
ถามข่าวด้วยฮัก คือทอดและห่วงใย เอิ้นขวัญสู่ใจ ขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อขอให้อยู่ดีมีแหง
มีเรี่ยวมีแรงเข้มแข็งทั้งกายใจ ยืนสู้อยู่ไว้ถึงอะไรสิเปลี่ยนแปลง ปีเก่าปีใหม่ ก็ขอให้ใจมีแหงฝ่าคลื่นลมแรงนำชีวิตให้ปลอดภัย
จะอยู่ที่ไหนก็ให้มีคนฮัก ผู้ใดมีรักก็ให้เป็นรักที่เข้าใจ พบแต่สิ่งดีตลอดปีตลอดไป ขออวยพรให้ จากหัวใจที่ฮักแพง
อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันสายใยฮักมัน อย่ามีวันเปลี่ยนแปลงมาเด้อขวัญเอ้ยมาอยู่คุ้มครองเบิ่งแยงนำฮักนำแหงเติมแต่งหัวใจทุกคนเติมฮักเติมแหงเติมแต่งหัวใจทุกคน อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันสายใยฮักมัน อย่ามีวันเปลี่ยนแปลงมาเด้อขวัญเอ้ยมาอยู่คุ้มครองเบิ่งแยงนำฮักนำแหงเติมแต่งหัวใจทุกคนเติมฮักเติมแหงเติมแต่งหัวใจทุกคน คนที่ยังจนก็อย่าให้จนแรงใจ คนมีเงินหลายก็ช่วยห่วงใยคนจน
อยู่ได้ด้วยกันยิ้มได้ด้วยกันทุกคน บ้านเมืองสุขล้นทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ้านเมืองสุขล้น
ทุกคนอยู่ดีมีแฮง
เพลง ฉันดีใจนะที่มีเธอ ต่อไปเนี้ย จะไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเราแล้วนะ นะเพลง ขอจองไว้ก่อนนะ เจ้าสาวของฉัน เพลง เธอรับรู้แล้วใช่ไหม เธอรู้สึกตัวแล้วใช่ไหมเพลง เพลง เธอรู้สึกตัวแล้วใช่ไหมเพลง เพลง เรารักกัน
ไม่จริง
เพลง
ไม่จริง
ฉันรักเธอ ได้ยินไหมเพลง ฉันรักเธอ
ไม่จริง
เพลง
ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบ